นะครับได้เท่าไหร่ครับห้าร้อยหกร้อยเจ็ดแปดเก้าหนึ่งพันเท่าไหร่แล้วไปอีกครับไปอีกครับ ไปอีกครับหนึ่งพันสองร้อยสามร้อยหนึ่งพันสี่ร้อยไปกันอีกครับยาวๆครับยาวๆครับเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับผมกับ Kick Off แปด นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้เครดิตฟรีหนึ่งร้อยบาทนะครับสามารถแอดไลน์ด้านล่างนะครับไปสมัครและรับเครดิตฟรีกันได้เลยนะครับ อ่าตอนนี้นะครับอยู่กันที่เกม Dragon Hat นะครับกับค่าย พี จี นั่นเองนะครับ วันนี้มีทุนมาที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับมาดูกันว่าวันนี้ราชินีมังกรจะปลุกตื่นหรือเปล่านะครับก่อนอื่นเริ่มลุ้นกันที่มังกรเขียวขอให้แตกก่อนครับ อ่ะปั่นกันไปครับตอนนี้เกมนี้ผมเบ็ดที่ตาละยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับมาดูกันว่าจะขึ้นเลยหรือเปล่าเนาะ อ่ะปั่นไปครับขอมังกรเขียวแตกก่อนนะครับก่อนอื่นวายมาอันเดียวไม่ได้ครับปั่นไปปั่นไปมาอีกครับสองร้อยกว่าบาทสองร้อยสี่สิบเก้าบาทรัวๆอ่ะมังกรเขียวแตกแล้วเรียบร้อยครับมาอิดอิดเทาแตกไปแล้วครับ โป๊ะโป๊ะมาครับผมมังกรฟ้าแตกหรือเปล่าโอ้โหขาดอีกสองช่องเท่านั้นนะฮะ มังกรฟ้าไม่แตกนะครับปั่นไปต่อครับ ยี่สิบแปดบาทเท่านั้นนะครับ เกมนี้แตกบ่อยมากนะครับสังเกตดีๆนะว่าผมเล่นเกมนี้บ่อยมากนะครับ ไปดูย้อนหลังที่ใน Channel ได้เลยนะฮะ ผมลงคลิปไว้นะครับใครที่สนใจนะครับอยากได้เครดิตฟรีนะครับหนึ่งร้อยบาทแอดไลน์ไปสมัครกันได้เลยนะฮะอ่ะแตกมาครับถึงหรือเปล่าอีกช่องเดียวนะครับแม่มังกรเขียวจะแตกอยู่แล้ว อ่ะปั่นไปสีส้มทั้งกระดานอีกสามช่องได้ไหมไม่ได้ครับปั่นไปต่อไม่เป็นไร ไปต่อครับ กดไปอีกครับ มาครับสิบเอ็ดบาทกดไปอีกครับนิดๆหน่อยๆมังกรเขียวนี่ แหม ปลุกยากเหมือนกันนะ ไม่รู้ว่ามังกรแดงนี่จะเอ้ยราชินีมังกรนี่จะตื่นยากหรือเปล่า โอ้โหเท่าไหร่ดีมาอีกสี่ช่องครับขออีกหกช่องไม่ได้ปั่นไปต่อ ไม่เป็นไรครับปั่นไปต่อ ปั่นไปต่อ อ่าอีกสี่ช่องมังกรเขียวและบินใส่ ยังไม่ได้ครับใจเย็นนะครับเล่นสล็อตต้องใจเย็นนะครับไม่ต้องรีบปั่นไปเพลินๆมาครับห้าช่องหกช่องอีกมาอ่าเรียบร้อยมังกรเขียวแตกแล้วเรียบร้อยครับผมมาครับมังกรน้ำมังกรฟ้าแตกหรือเปล่ามังกรฟ้ามาดิ อ่ะให้มังกรเขียวทำงานก่อนสีเทาแตกไปหมดแล้วอ่ามาครับเท่าไหร่ครบไหมโอเคมังกรน้ำมาต่อเลยฮะ ยาวไปยาวไปยาวไป ไม่โอ้ทั้งกระดานนะห้าร้อยแล้วครับผมห้าร้อยไปแล้วมังกรทองจะแตกแต่มังกรแดงมาก่อนแล้วมังกรแดงมาก่อนแล้วหัวใจรัวๆครับทั้งกระดานแม่จะรักกันอะไรขนาดนี้ โอ้โหแปดสิบสี่บาทมาอีกครับเท่าไหร่แล้วพันกว่าบาทครับตอนนี้มังราชินีมังกรตื่นแล้วครับผมราชินีมังกรตื่นแล้วฮะ มาแล้วเรียบร้อยพ่นไฟไปเลยโลกโอ้โหทั้งกระดานเขียวทั้งกระดานฮะ ต่อไปไปต่อไปต่อขอหน่อยอือหือตาแดงแดงจะไว้ใจได้กา มากันอีกแล้วมากันอีกแล้วมากันอีกแล้วอือหือทางกระดานนี่ครับมาขุดข้างล่างลงไปหน่อยสีฟ้ามาเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแบบนี้ combo ยาวๆฮะโอ้โห combo นี้สุดจัด สองพัน กว่าบาทแล้ว มาดูกันที่มาดูกันว่าจะสรุปได้กี่บาทนะครับสำหรับช็อตนี้ฮะมังกรตื่นรอบนี้ครับ เอามาอีกครับเอามาอีกครับ หนึ่งพัน เอามาอีก หนึ่งพัน ฮะ ไปครับมันจะเปลี่ยนกระดานไอ้ไอ้มังกรสีเทาไอ้กระดานสีเทาเป็นรูปมังกรนะครับสำหรับราชินีมังกรนี้นะมันจะเสกให้เห็นปะนี่ครับมาอีกครึ่งกระดานโอ้โห นี่เอาไอ้สีเทาลบไปให้หมดให้ให้เป็นมังกรให้หมดครับ ถ้าเกิดติดกันเกินสี่ช่องนะครับรับทรัพย์แน่นอนฮะ ไปกันอีกรัวๆครับห้าร้อยหกสิบบาทแล้วอีกเท่าไหร่แล้วตอนนี้โอ้โห สี่พัน กว่าบาทแล้ววะ มาครับเสกไปอีกอีกสี่ช่องได้หรือเปล่าอืมมันจบแล้วครับ มันจบแล้วนะครับ มาสรุปกันรางวัลนะครับได้เท่าไหร่ครับห้าร้อย หกร้อย เจ็ด แปด เก้า หนึ่งพันเท่าไหร่แล้วไปอีกครับไปอีกครับ ไปอีกครับ หนึ่งพันสองร้อย สามร้อย หนึ่งพันสี่ร้อย ไปกันอีกครับยาวๆครับยาวๆครับเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่ฮะ ปลูด สี่พันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด บาทนะครับผมโอ้โห กำไรวันนี้ ห้าพัน กว่าบาทนะครับเกือบครบ สองหมื่น นะฮะอ่ะใครสนใจอยากแตกแบบนี้นะครับแอดไลน์ไปสมัครกันได้ครับแจกฟรีไม่ต้องแชร์หนึ่งร้อยบาทรับฟรีกันเลยฮะ